สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ คนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ มาดูหอยเชอรี่สีทองนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะนะครับ มา ให้คำตอบเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ถามเข้ามานะครับ ว่าถ้าเราเลี้ยงแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะนะครับ ขายสู่ตลาดได้เราสามารถทำยังไงได้บ้างครับก็มีนะครับ วิธีการขายง่ายๆเลยนะครับ ในการที่เราจะ ขายออกนะครับ ถ้าเรานะครับเลี้ยงไว้แล้วนะครับ ยังไม่มีตลาดในการขายนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับให้เป็นการนะครับ แปรรูปนะครับ ซึ่ง ให้เรานำหอยที่ เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ชุดเหรียญ10 บาทขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะ นำไปนะครับ ประกอบอาหารได้ หลากหลายอย่างนะครับ ซึ่งหอยเชอรี่สีทองนั้นมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ถ้าเราได้ลิ้มรสนะครับหอยเชอรี่สีทองแล้วนะครับ จะมีรสชาติที่กรอบนะครับ หวานนะครับ แล้วก็มีความนุ่มนิดหน่อยนะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าเรานำไปประกอบอาหารแปรรูปอย่างเช่นนะครับ ผัดกะเพรานะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารจานเด็ดนะครับ ที่ หลายๆคนชื่นชอบนะครับ แล้วถ้าเราได้นำหอยเชอรี่สีทองนั้นครับนำไปแปรรูปเป็น ผัดกะเพราจานโปรดนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ อร่อยทีเดียวครับ เพราะว่าหอยที่เราเลี้ยงเองนะครับ เราสามารถนะครับ เปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ได้หอยที่มีคุณภาพในการเลี้ยงของเรานะครับ ซึ่งแตกต่างจากที่เราไปเก็บหอยนะครับ ที่ตามบริเวณคลองนะครับบ่อหรือบึงนะครับที่อยู่ใกล้บ้านเรานะครับ ซึ่งน้ำตรงนั้นนะครับ ก็เป็นน้ำที่ ค่อนข้างที่จะ มีตะกอนนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงน้ำนะครับ ด้วยน้ำประปาหรือน้ำบาดาลของเราที่เรามีอยู่นะครับ เราสามารถกำหนดนะครับว่าเราจะเปลี่ยนน้ำตอนไหน หรือนะครับเราจะสามารถที่จะ ทำให้เขานะครับ ทำเป็นตัวใสได้นะครับ ก็ถือว่า เราสามารถที่กำหนดได้นะครับว่า หอยของเรานั้นออกมานั้นมีคุณภาพ แล้วการที่เราจะรับประทานอาหาร หรือเราจะนำหอยไปประกอบอาหารนะครับ ก็ถือว่า เรานะครับได้เปรียบนะครับคนที่ไม่ได้เลี้ยงหอยครับ สำหรับคนที่ชอบกินหอยนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ชอบ หรือคนที่ยังไม่ลองทานดูนะครับ ก็ผมว่าลองทานครับ ลองทำเมนูหลักๆนะครับ อย่างเช่น เสียบไม้ปิ้งครับ ก็ถือว่า ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ สมาชิกนะครับที่เลี้ยงหอยนะครับ หรือคนที่มีหอยเชอรี่สีทองเยอะนะครับ ก็ลองทำดูนะครับว่าเราสามารถแปรรูปได้ เป็นแบบไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นการประกอบอาหารครับที่ผมพูดไปครับผัดกะเพรานะครับ หรือจะเป็น ก้อยครับ ก้อยหอยเชอรี่สีทอง หรือจะเป็นย่างนะครับ หรือจะเป็นปิ้ง หรือจะเป็นลวกจิ้มนะครับ ก็ ถือว่านะครับเป็นการที่เรานำ หอยของเรามาแปรรูปครับ เพื่อที่จะให้ คน สู่ท้องตลาดนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือเราอาจจะมีแผงอยู่นะครับสามารถนำหอยเชอรี่สีทองนะครับ ลงไปเป็นเมนูหลักหรือเป็นเมนูทดลองให้เพื่อนสมาชิกได้ลองทานกันครับ ก็เมนูลวกจิ้มก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับแล้วก็ มี ลูกค้าสนใจพอสมควรนะครับ แต่เราต้องเลือกนะครับตัวที่พอขนาดที่รับประทานให้ลูกค้า พอดีคำนะครับจะถือว่าจะโอเคนะครับก็ว่า เกษตรคิมหันนี่ครับลองทำดูแล้วนะครับว่าลวกจิ้มก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับหอยเชอรี่สีทองนะครับ ส่วนเสียบไม้นะครับแล้วก็ ย่างขายนะครับก็ถือว่าเป็นการแปรรูปอีก ลักษณะหนึ่งในการ ที่เราเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองในการแปรรูปนะครับ ก็ต้อง ฝากถึงเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เลี้ยงหอยนะครับแล้วที่ยังขายไม่ได้นะครับหรือไม่รู้จะหาวิธีไหนที่เราจะไปขายหอยนะครับก็ ให้นะครับ ทำตามที่ผม บอกหรือเป็นการแปรรูปนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับลองทำดูนะครับแล้วก็ลองให้เพื่อนๆนะครับ ลองทานดูแล้วก็ จะได้นะครับลิ้มรสว่าเราที่เราเลี้ยงมานะครับ กับ หอยตามคลองมันแตกต่างกันยังไงนะครับก็มีข้อแตกต่างให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดู ได้ มีความเปรียบเทียบกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกที่คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ ถามเข้ามานะครับว่า ถ้าเราเลี้ยงเยอะๆแล้วนะครับไม่สามารถที่จะขายเป็นโลหรือเป็นขีดหรือเป็นตัวได้นะครับเราจะทำยังไงนะครับ ผมแนะนำให้แปรรูปนะครับเป็นอาหารนะครับ จะสามารถที่จะ ทำได้ง่ายนะครับแล้วก็ ราคาถูกนะครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ